สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบพ้อกันครับตอนเช้ามื้อนี้ เช้าวันเสาร์เฮ็ดงานครับ กับบ่าวญ้อ BONSAI THAIYO ละเบ๋อครับ มื้อนี้มาอัปเดตต้นนี้ครับ เกล็ดปลาหมอครับ เกล็ดปลาหมอนี่ได้มาจากตลาดต้นนี้นี่ ถ้าจำบ่ผิด 450 บาทครับ แต่ก่อนมันก็ เขาตัดมามันก็บ่มีกิ่งมีหยังนะครับ เป็นท่อนเป็นซากนี่ติดมาสองท่อนครับตรงนี้ อันนี้ผมปล่อยให้มันผุพังไปตามกาลเวลาเลยนะครับ ปล่อยมันเลยครับ บ่ได้เฮ็ดหยังมันเลย ก็ดึงแค่พวกกิ่งยอดกิ่งหยังมาเฮ็ดช่อมันแค่นั้นแหละครับ ตามภาษาบ่าวญ้อครับ มันขึ้นมาสามลำครับทีแรก อันนี้ลำนี้ขึ้นมาทีหลังครับ สร้างใหม่ครับ ให้มันบาลานซ์ทรงด้านขวาครับ แล้วก็ต้นน้อยๆข้างหน้าเนี่ย ตัดถิ่มจนเมื่อยตัดนะครับ มันก็งอก เที่ยวงอกไปงอกมาก็เลยดีไซน์ให้มันขึ้นมาเป็นบังหน้า บังหน้าไม้เลยนะครับ จักไงครับ เอามันไว้ก่อนครับ เสียออกอนาคตจะค่อยว่ากัน บ่อยากให้ข้างหน้ามันโล่งมาได้ครับ อยู่ในกะละมังถิ่มตั้งไว้ในดินซื่อๆนี่ครับ ประมาณสัก 3 ปีได้แล้วครับต้นนี้ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ เกล็ดปลาหมอบ่าวญ้อนะครับ พุ่มยังบ่แน่นปานใดครับ เดี๋ยวรอดึงกิ่งแล้วสิจัดพุ่มครับ หลังไม้นะครับเนาะ ลักษณะพุ่มนะครับเนาะ ด้านบน ครับผม กับการอัปเดตต้นปลาหมอ ต้นปลาเกล็ดปลาหมอบ่าวญ้อครับ มีอยู่สามต้นครับ เอาไปไว้อยู่สกลสองต้น ตายแล้วต้นหนึ่งครับ บ่มีใครสนใจ เมียบ่รดน้ำให้ครับ ต้นนี้เลยบ่กล้าเอากลับครับ ทิ้งไว้นี่แหละ ออกจากงานเมื่อใดค่อยขนกลับบ้านนะครับเนาะ ว่ากันไปครับ ครับ พบพ้อกันเทื่อใหม่ครับ BONSAI THAIYO ละเบ๋อครับ ลากันเดินมานี้นะครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ สวัสดีครับ